จานนี้เนี่ยฝรั่งต้องงง คนจีนเนี่ยต้องว้าว ส่วนคนไทยเนี่ย love เลยนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะ CIY จะพาทุกคนไปทำเมนูย้อนวันวานที่เราคิดถึงในสมัยเด็ก เป็นเมนูฝรั่งนะครับ แต่มีกลิ่นอายของจีนนั่นก็คือสตูไก่ สไตล์กุ๊กช็อปนั่นเองนะ เกิดไม่ทันนะดิกุ๊กช็อปนะครับ เป็นอาหารฝรั่งนี่แหละ แต่คนจีนเป็นคนทำก็เลยเรียกว่ากุ๊กช็อป เพราะว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีขุนนงขุนนางที่ import เข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวอังกฤษโปรตุเกสฮอลันดาอะไรอย่างเงี้ยเข้ามารับราชการเนาะอาหารฝรั่งก็เอาเข้ามาด้วยนะ แต่ว่ากุ๊กเนี่ยไม่ได้เดินทางมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการถ่ายทอดอาหารฝรั่งเนี่ยให้กับกุ๊กคนจีนเข้ามาทำนะครับ บางทีก็ประจำอยู่ในวังนะ บางทีก็ประจำในบ้านของขุนนางนะ เป็นสไตล์กุ๊กช็อปนั่นเอง เราจะเห็นมีอะไรบ้าง มีสตูไก่แบบนี้นะแล้วก็จะมีพวกสลัดสันใน อ่ะ มีแกงกะหรี่นะ และมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เลย คล้ายๆกับสตูไก่ก็เป็นสตูลิ้นวัวนั่นเอง ลักษณะของเขาเนี่ยจะมีการปรุงรสด้วยเครื่องปรุงง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีการเคี่ยวแบบอาหารฝรั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็แทนที่จะทำข้นด้วยแป้งสาลีแบบอาหารฝรั่งเนี่ย ก็จะใช้วิธีการเอาแป้งมาละลายน้ำมาใส่ตอนสุดท้าย สไตล์จีนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้จบในกระทะใบเดียว เรียกได้ว่าหม้อใหญ่กินทั้งครอบครัว แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระทะกันเลยอะเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นสตูไก่เนี่ยนิยมเลยใช้พวกน่องติดสะโพกแบบนี้นะ เพื่อนๆก็ได้น่องติดสะโพกมาก็บั้งก่อน ให้เขาแบบสุกง่ายขึ้น หนังก็ให้ติดเอาไว้เหมือนเดิม แค่นี้สูตรนี้ใช้ถึงสี่องด้วยกัน ทุกคนอาจจะงงว่าองคืออะไร องคือน่องติดสะโพกเรียกองภาษาอะไรครับ เป็นศัพท์เย็บน่านเอง ที่บ้านจะเรียกององขอองหน่อย องก็คือน่องติดสะโพก ไม่มีใครใช้เลยวะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งกระทะเลย เราจะเอา อ่งของเราเนี่ยไปดาดกระทะให้ข้างนอกมันเหลือง ใส่น้ำมันลงไป เอาให้มันร้อนๆแบบไฟแรง ราวกับว่าเราทำอาหารจีน ส่วนภาชนะนะครับ ในการทำเนี่ยเพื่อนๆจะมีอะไรก็ใช้อันนั้น จะมีหม้อขนาดใหญ่ก็ใช้ไปเลยนะ หรือว่ามีกระทะที่มีขอบใหญ่ๆก็ใช้ได้ วันนี้เรามีอันนี้งัดมาสุดยอดใหญ่มาก หนึ่งอ่งอ่งนี่ โอ้โห ถูกออกแบบมาอย่างดี หอมใหญ่นะครับ เพื่อนๆก็ซอยเป็นเส้นอย่าให้บางมากเตรียมเอาไว้ วิธีการเนี่ยเราก็หั่นครึ่งแบบนี้ หั่นขั้วออก เมื่อด้านหนึ่งเกรียมนะครับ เราก็กลับด้านนี่กลับทาง โอ้ยนอนอนอสวยมาก หอมใหญ่ลง กระเทียมนะครับ ลงไป ตอนนี้นะครับ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดี หอมใหญ่เนี่ยเริ่มใสแล้วนะครับ เหล้าจีนกุ๊กช็อปเนี่ยต้องใส่ แล้วก็ตั้งไฟ โอ้ นี่ไง เหล้าจีนนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเด็กจะกินไม่ได้นะ เพราะว่าแอลกอฮอล์โดนความร้อนปุ๊บระเหยหมดนะครับ ไม่เมาอย่างแน่นอน ตอนนี้ใส่ไปแล้วเราเราจะปรุงและปรุงนะครับ ส่วนผสมขั้นต้นอ่ะจะมีมะเขือเทศเข้มข้นนะครับ หรือ tomato paste นะเดี๋ยวเราจะใส่ไปด้วยนะฮะ ซอสมะเขือเทศหนึ่ง สอง ซอสปรุงรสนะครับ ใส่ลงไป Worcester sauce ด้วย มีความจีนๆอ่ะ แล้วก็พริกไทยเนาะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เติมน้ำสต๊อกลงไปเลย เอาแค่พอท่วม จากนั้นนะครับ เราจะใช้เวลาเคี่ยวไก่เนี่ยสักประมาณ สามสิบ นาที พอไก่เนี่ยเราสุกนุ่มได้ที่แล้วนะครับ ก็จะใส่ผักต่างๆที่เป็นส่วนผสมของสตูไก่นะ สามารถที่จะใช้มันฝรั่งแครอทแล้วก็ถั่วแขกได้เลยนะครับ ตอนนี้ขั้นต้นเนี่ยเราก็ปล่อยให้ซอสเขาเคี่ยวงวด ขั้นตอนนี้นะครับ เนื้อไก่ของเราสุกแล้วนะ เพื่อนๆอยากให้เนื้อไก่นุ่มขนาดไหนก็ให้ขยายช่วงเวลาของขั้นตอนเคี่ยวเนื้อไก่เนาะถ้าต้องการให้นุ่มมากก็ให้เคี่ยวนานสักหน่อยนะครับ ถ้าน้ำงวดจนเกินไปเติมน้ำเพิ่มได้นะ พอเราได้ไก่ที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะใส่พวกผักที่มีอยู่ในสตูไก่ลงไปด้วย ไปเคี่ยวในหม้อเดียวกันนี่แหละ เมื่อเราใส่ผักลงไปแล้วนะครับ ให้ปิดฝาแบบนี้เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆเนาะเพื่อให้ผักสุกนุ่มนั่นเองนะครับ ใช้เวลาน่าจะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที หม้อนี้นะครับเรียกว่าทำง่ายมากๆนะฮะทำหม้อเดียวกินไปยาวๆนะครับ ถ้าใครต้อง work from home นะครับ แนะนำเลยว่าจะเอาตัวรอดในช่วง work from home แบบอร่อยไปเลยนะฮะ คอนเทนต์ดีๆนะครับ มีให้ติดตามทุกช่องทางของ krua dot co เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Instagram นะครับ ไลน์ แอดเรามีพอดแคสต์ด้วยนะถ้าเพื่อนๆเพลินๆนะครับ ดูคอนเทนต์ของเราฟังคอนเทนต์ของเราไปนะ รับรองไม่อดตายอย่างแน่นอนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วย ตอนนี้นะครับเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย ความข้นของน้ำซอสของสตูไก่ของเราพอดีเป๊ะนะฮะ เนื้อไก่สุกกำลังได้ดีละ แล้วก็ผักนุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดร้อนๆกันเลย นี่นะฮะ ชิม ให้ได้ทั้งน้ำสตูนะฮะ ให้ทั้งเนื้อไก่ ให้ทั้งผักแบบนี้เต็มคำ เนื้อไก่นะครับ บอกเลยว่านุ่มเข้าเนื้อนะ แครอทที่กินเข้าไปนะครับ มีความแบบละลายในปากนะ น้ำซอสที่ได้จากสตูไก่นะครับ กลมกล่อมนัว บอกได้เลยว่าจานนี้เนี่ยฝรั่งต้องงงนะ คนจีนนี่ต้องว้าว ส่วนคนไทยเนี่ย love เลยนะฮะ เป็นสตูไก่สไตล์กุ๊กช็อปที่เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีมากๆนะครับ ใครอยากทำบ้างนะครับ ไปดูสูตรละเอียดได้เลยนะฮะที่เว็บไซต์ krua dot co นะครับ ไม่ต้องจดไม่ต้องอะไรดูเพลินๆนะ แล้วก็ยังมีคอนเทนต์ดีๆจาก krua dot co อีกเยอะมากมายเลย วิดีโอตามได้ที่ YouTube เรามีพอดแคสต์ให้ฟังสบายๆนะครับ และ Facebook krua dot co นั่นเองนะครับ อย่าลืมให้ krua dot co เป็นเพื่อนยามเหงา Cook it yourself นะครับ